สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู สวนหลังบ้านนะครับ พอดีผมออยู่ชั้นสี่ ผมก็เลยมีเนื้อที่ไม่เยอะครับ มาดูว่าผมปลูกอะไรไว้บ้าง ครับมาดูกันเลยครับ อ่าครับนี่ ตัวนี้เป็นต้นหอมนะครับ ต้นหอมที่ ผมซื้อมาแล้ว ผมเอามาปลูกปลูกต่อครับ สวยไหมครับ เนี่ยผมปลูกไว้เยอะอยู่ ตรงนี้ ตรงเนี้ยที่ผมตัดไปกิน อันนี้ก็จะเป็น ต้นกระเทียมนะฮะต้นกระเทียม กระเทียมที่ปลูกไว้ กระเทียมปลูกไว้หลายต้นสี่ห้าต้นนะสวยนะ กำลังสวย นี่ก็เป็นต้นหอม ตัวนี้ เป็น แมงลักนะครับเอาไว้ใส่พวกอ่อมพวกอะไรฮะที่ชอบทำกิน อันนี้ก็เป็นต้นหอมนะ อันนี้เป็น ตะไคร้ครับ ตะไคร้ กำลังงามกำลังแตกเลยตะไคร้คือตะไคร้ผมซื้อมา กำหนึ่งยี่สิบห้าบาทแล้วมันกินไม่หมดมันได้เยอะผมก็เลยมาปักไว้ ถ้าอยากจะใช้งานเอาไปใช้แล้วก็มาดึงเอาไปได้เลย ทำให้มันเหี่ยวนะนี่ครับผมมาปักไว้ มาดูกันนะครับ นี่ก็เป็นแมงลัก อันนี้ก็เป็นต้นต้นหอมนะที่ซื้อมาแล้วก็มาตัดราก ไอ้ตัดใบทานแล้วก็เหลือนั่นผมก็มาปลูกไว้นะครับ นี่ครับ กำลังนะครับ กำลังมีเม็ดเลยฮะมีดอกนะครับ ผมก็กินเรื่อยๆฮะเอาไปใส่พวกอาหารพวกลาบพวกอะไรครับ เดี๋ยวถ้าตัวนี้ถ้ามีเม็ดผมจะผมจะเพาะใหม่จะกล้าใหม่ แล้วก็มีพริกครับนี่ฮะพริกมีต้นหนึ่ง กำลังงามแล้วครับมีลูกแล้วนะนะฮะพริกที่ผมปลูกไว้ ลูกดกแล้วฮะเห็นไหมฮะ ลูกดกเลย ต้นเดียวฮะ ส่วนอันนี้ครับ ตัวนี้เป็นต้นกระชาย นะฮะ ต้นกระชาย เห็นไหมฮะ อันนี้ผมกลับพอดีผมกลับต่างจังหวัดผมไปเห็นที่บ้านเขาทิ้งไว้ไม่ปลูกผมเลยเอามา นิดเดียวก็เลยมาฝังไว้ตรงนี้ นี่ก็เป็นแมงลัก ที่เด็ดไปกินบ้างแล้ว อันนี้เป็นตะไคร้ต้นแรกฮะสองต้นแรกพอดี มันแตก กอไม่ทันก็เลยต้องซื้อนั้นมาเพิ่มอันนี้ก็คือรอยที่หักไป ทำอาหารนะครับ นะฮะ คือใช้ประโยชน์ได้มากอันนี้เป็นต้นกระเพราฮะ จริงๆสวนตรงนี้เป็นกระเพราหมดเลย งามๆทั้งนั้นแต่ผม ถอนทิ้งเพราะว่า กระเพรามีแค่ต้นสองต้นก็คงจะ ทำอาหารได้แล้วเยอะแล้วครับ เห็นไหมฮะ คือ ตอนนี้ผม สบายเลยไม่ต้องซื้อพวกผักพวกนี้ เลยครับไม่ต้องลงไปตลาดเลย ช่วงโควิดเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์ ยี่สิบบาทยี่สิบบาทลงไปซื้อของที่ตลาด นะฮะ ใช้ได้เลยครับ ต้นพริกต้นพริกน่าจะได้กินลูกอยู่กำลังจะแบบสวยด้วยดกด้วย นะต้นพริก ปลูกผักสวนครัวไว้กินเองเนื้อที่ไม่เยอะนิดเดียวเอง นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ผักบุ้งจีนนะที่ผมกำลังเพาะไว้ นะฮะกำลังแตกเลยฮะ รดน้ำเขาก่อน อันนี้ก็จะเป็นพวก ผักชงผักชีฮะที่ปลูกไว้ ไม่รู้จะเกิดหรือเปล่าตัวเนี้ย ครับสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ